เจ้าวันนี้ทำมาจัดหินใหม่เนาะจัดหินใส่ขอบสะใหม่แล้วกะเ็เฮ็ดน้ำเอาไฮไฮใส่เฮ็ดคือน้ำตกวันน,น,น,นี้ฝนตกฝนตกวันนี้ดูดน้ำออกคิดว่าฝนชิโตก๊กสิฝนฝนตกปลากระ,กะดสดซื่นหินธรรมชาติที่มันเหลืออยู่เ้ืยกนมาจัดใส่ ตัวนี้โมแล้วเนาะนะ้นำมันบกดูดน้ำทิ่มเมื่อกี้นี่คิดว่าฝนสิตกมาใส่น้ำเนี่ยขุ่นๆอยู่ลงไปกวนเหยียบหินเหยียบยังกวนหินกป็นเงดูด เป,เป็นตัวอย่างนะครายากจัดนี่ก็ลองเบอรคใับ